สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมมี สาม แอปนะครับของแอปถ่ายรูปแบบ ทรี ดี Photo มาแนะนำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีใน iPhone นะครับ แต่ว่าบางแอปก็มี Android นะครับ เพื่อนๆลอง search ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลักๆผมใช้ iPhone นะครับ ผมทำรีวิวไว้แล้วนะครับ สาม แอปเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมารวมเป็นคลิปเดียวนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะป้ายยานะครับอ่ะไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับชื่อว่า Loopsie นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดลองเล่นกันดูนะครับพอเปิดมาแบบนี้นะครับ มันก็จะมี template นะครับสำเร็จรูปให้เราเลือกนะครับ จุดสังเกตก็คือถ้ามีคำว่า Pro นะครับคือตัวเสียตังค์นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็คือตัวฟรีนะครับ เราสามารถแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเลือกรูปนะครับ ของเราขึ้นมาได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นตัวอย่างประมาณข้างบนนะครับเนี่ยพอเราเลือกมาแล้วเราก็เลือกรูปนะครับ มันก็จะแต่งให้เราแบบข้างบนเลยครับ ภาพมันจะเป็นเหมือนภาพเคลื่อนไหวดุกดิกดุกดิกประมาณนี้นะครับอ่ะผมรีวิวไว้แล้วแหละนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ข้างบนนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปแอปที่สองกันเลยนะครับ แอปที่สองนะครับเป็น PREQUEL นะครับ อันนี้ก็จะเน้น iPhone เป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่แน่ใจว่า Android มีไหมนะครับ เพื่อนๆลอง search ดูแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวเปิดเล่นดูนะครับ ก็อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นถ่ายรูปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเปิดหน้าแรกเนี่ย เพื่อนๆสามารถเลือกจาก template นะครับด้านหน้าได้เหมือนกันนะครับ ชอบแนวไหนเพื่อนๆก็สามารถนะครับที่จะเลือกได้เลยนะครับเนี่ยมันค่อนข้างมีเยอะนะครับเพื่อนๆอ่ะลองดูสักอันหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเลือกสักหนึ่งอันนะอ่ะอันนี้นะครับแล้วก็สามารถกดใช้ preset ได้เลยนะครับของเขานะครับ รอสักครู่นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็เลือกนะครับรูปในอัลบั้มขึ้นมานะครับ หรือว่ากดถ่ายก็ได้นะครับ มันก็จะประมวลผลให้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็คำสั่งด้านขวานะครับ ก็จะมีเมนูตกแต่งคำสั่งเพิ่มเติมนะครับ ให้ลองเล่นดูนะครับ มีเยอะมากๆนะครับ แอปตัวนี้ผมว่าดีนะครับ เพราะว่ามันแต่งได้หลากหลายนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีเซฟก็ข้างบนขวานะครับ กดเซฟได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปที่แอปตัวที่สามนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ แอปตัวที่สามนะครับ ชื่อว่า Parallax นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการทำงานคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ปรับแต่งค่อนข้างดีนะครับ มีค่อนข้างให้เลือกเยอะนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็คือเราอะเลือก template ที่เราต้องการแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาตกแต่งต่อนะครับอ่ะอย่างเงี้ย อย่างสมมุติผมเอาเป็นดอกไม้แล้วกันครับ ผมชอบดอกไม้ ทีนี้สามารถกดถ่ายรูปนะครับ กล้องอยู่ด้านบนขวา หรือว่าเลือกรูปของเรามาแต่งก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเลือกรูปมานะครับอ่ะมันก็จะแต่งให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คำสั่งด้านล่างนะครับ สามารถปรับเพิ่มเติมได้นะครับคำสั่งด้านล่างทั้งสองข้างนะครับ สามารถปรับเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ สามารถปรับฟิลเตอร์หรือว่าปรับ manual ได้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กดนะครับ ด้านบนขวาเป็นการเซฟนะครับ โอเค หมดแล้วครับ สาม ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างดีแล้วก็ ใช้ฟรีนะครับใน iPhone นะครับ เราเลือกใช้เฉพาะฟังก์ชันฟรีนะครับ ไม่ต้องไปกดเสียตังค์นะครับ โอเคครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาก็คอมเมนต์คุยกันนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย